สวัสดีครับพี่น้อง FC สุขุมสุคนครับผม ช่องต้นวิมลชัย ลำเพลิน Official ครับ มาหอดมาถึงแล้วพี่น้อง ตลาดตะวันนานะครับ นี่ ลานปูนอย่างดีครับ ข้างเดอะมอลล์บางกะปินะครับ เพิ่นควักไปแล้วเพิ่นฮู้แล้วว่ารถหมอลำ
บ่ดอก หม้องนี้เข้าบ่ได้
หมอลำมาแล้ว นั่น เห็นบ่ เพิ่นบอกเขาเดินนี่เด้อ นั่น แยงไฟเข้ามานี่ นั่น เพีย พี่น้อง ฮอดแล้ว โอ้ มาหลายเทื่อแล้วครับหม่องนี้พี่น้อง โอ้ เป็นกว้างๆ มาบัดนี้
ส่ำเก่าล่ะ
หาหม่องจอดตัวบัดนี้
จอดนี่เบิ่ง
เออ มาไหว้ศาลก่อน สาธุ มื้อแลงมันหมานเด้อ ไม่เข้าแต่ มากินมาม่า เอ๊บ สาธุ ฮอดมาถึงแล้วครับ ตลาดตะวันนานะครับ ข้างเดอะมอลล์บางกะปินะครับ นี่พี่น้อง ลานปูนอย่างดีเลยนะครับผม สาธุให้ลูกให้เต้ามันหมานเด้อ เดินทางตลอดปลอดภัยทุกเส้นทาง สาธุ ครับ ลานปูนอย่างดีพี่น้องครับ หม่องจอดรถก็อยู่ใต้เดอะมอลล์นะครับ แล้วก็ฝั่งตรงข้ามทางนี้นะครับ นี่มีลานจอดรถอยู่ฝั่งทางนี้ อยู่ทางใต้เดอะมอลล์นะครับ ย่างเข้ามาเอา โอ้ คนเต็มนี่ก็อะหยะคือเก่าล่ะครับ จุได้เป็นหมื่นหมดแล้วครับอยู่นี่ มายามใดก็อะหยะยามนั้นเด้พี่น้องครับ โอ้ พันดัง มาฮอดก่อนหมู่อีกแล้วพี่น้อง ระยะทางจาก ตลาดรวยทรัพย์มานี่30 35กิโลนะครับ 37กิโลครับ บ่ไกลบ่ไกล หวัดดีแม่จิน <coughs> เป็นหยังคือ เอาเสาะเอาเสาะอังสัน เออ ปวดตีน โอ้เตย เตยคักเตยแน่ปวดติปวดขา เออ
ปวดขาทั้งปวดแอว เป็นน้ำอ้วนแต่ใดบัว
อ้วนอยู่เจ้คือว่าลดลงแล้ว
ก็โลดอยู่กับมันบ่เคยปวดมันก็ปวดแหม เต้นมา
สาเหตุปวดเอวก็คือหนึ่งใส่ส้นสูง
ก็บ่เคยปวด
แล้วก็ยืนโดนฟ้อนโดน เออ
กับเฮาอั่น
นี่คือสาเหตุของการปวดหลัง
เฮาก็ดัด
ปวดหลังปวดเอว
เฮาดัดเจ้าของนำแหมมันหลังค่อมบ่ได้แหม
ดั
<laughs>
ดให้ดากงอนจั่งซี้บ่
แม่นมันก็เลยต้องดัดให้ตัวตรง
เนี่ย
แม่น มันน่าจะบวกกันหลายๆอย่าง
เออ
ได้ มื้อแลงพ้อกันอยู่เดิ่นนี้ล่ะค่ะ ลานข้างตะวันนา แม่นบ่ฮึ
ร้านตลาดตะวันนาข้างเดอะมอลล์
เดอะมอลล์ตินี่
อยู่หลังตะวันนาพี่น้อง นะครับหลัง
ห้างเดอะมอลล์ตินี่
เดอะมอลล์บางกะปิ นี่แหละเดอะมอลล์ ตลาดตะวันนานี่อยู่ด้านหลังครับแล่นเข้ามา <coughs> เดอะมอลล์ เธออยากเดินก็ขึ้นไปเดินไป
โอ้ยเดินไม่ไหวหรอก
สิจอดนี่แหละพี่น้องครับ ปกติก็ หมอลำก็สิจอดหม้องนี้ สังกะสีมันก็สิออกมาฮอดนี้ประมาณนี้ นี่ ออกเวทีอยู่หั่น
มันน่าจะตั้งคือเก่าล่ะเนาะ
แม่นตั้งคือเก่าล่ะ เราก็สิอยู่นี่หม้องนี้มีฮอดหม้องก๊อกน้ำเด้ พู้นน่ะ มีฮอดไฟให้เสียบแม่นบ่นี่
แต่ว่าเพิ่นกันไว้บ่ให้จอด
มีก๊อกน้ำบ่จิน ก๊อกน้ำอยู่ไสวะ เพิ่นตัดออกแล้วติ <laughs> เอ้า บ่เห็นอีหลีอะ เพิ่นเอาออกแล้ว
นี่เพิ่นตัดออก โอ๊ย
มื้อนี้เลิกตี 3 นะครับพี่น้อง
หิวข้าวก็บ่ได้กินข้าว
อยู่ตลาดรวยทรัพย์
พอต้นบ่พาจอดกินข้าว
บ่ให้กินดอกยามคืนบ่กินแล้วก็นอนมันอ้วน
โอ๊ยบ่ต้องว่ายามคืนยามหยังมื้อวานยามมื้อแลงก็บ่ได้กินก็ว่าเลิกแล้วสิมาหากิน ก็เลิกแล้วก็บ่พาจอดกิน
ใส่ร้ายเขาหลาย ยามกินก็กินอยู่ดอก นั่นน่ะ
หิวข้าว
ไปกินอันนี้จั่งสิอิ่ม
อะ กินหยัง
กินกล้วยตุหลาน กินกล้วยตุหลาน
สุกบ่
ฮะบ่สุกเด้
<laughs>
บ่สุกเด้มัน บ่ทันสุกเด้ คันสุกมันเที่ยตั่ว อย่ากินสุก
บ่กินดอก บ่มักกินกล้วยตุลา แนวกินก็บ่มี
อยู่นี่
ต้องซื้อ
เราเลิกประมาณตีเลยตีหนึ่งวะคือเที่ยงคืนวะ
ตีหนึ่ง
ตีหนึ่งนี่เนาะ
ได้ สุดสุดก็ตีหนึ่งแต่ว่า
ตีหนึ่ง
ส่วนมากก็หกทุ่มครึ่ง แล้วแต่เพิ่นสิมาสั่งยามใด
มีมื้อคืนมีหม้องอันตลาดรวยทรัพย์มื้อคืนตีสามเนาะ
ก็ตีสามตลอดเดะล่ะ
หม้องหั้นตีสาม มาฮอดนี่
ตลาดรวยทรัพย์ตีสามตลอด
มาฮอดตะวันนาตีสี่ครึ่งครับพี่น้อง
แต่ว่าสิได้นอนก็6 โมงเช้า
ตีสี่ครึ่ง
ไหวหาดูแล้ว หิวข้าวแล้วหิวนอนสรุปสิกินหยัง
มื้อแลงพ้อกันอยู่ตลาดตะวันนานะครับพี่น้องครับ
หม้องซื้อก็บ่มีนะ
ขอบคุณทุกการติดตามขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกกำลังใจครับพ้อกันคลิปใหม่พี่น้องสวัสดีครับ บ๊ายบาย